สวัสดีครับ วันนี้จะมา ขยายพันธุ์พืช
โดย
การควบแน่น
ต่อไป ยางยืด ถุงพลาสติกแล้วก็
แล้วก็
ไป
ไปดูวิธีการทำกันเลยครับพี่
เทไปเทไป เทไปเรื่อยๆคลุกไป ให้มันชื้น ไม่ให้แฉะแต่ให้ชื้นเทไปเทไปเทอีก
มา
ถ้ามันชื้นแล้วบอกเพื่อนหยุด
ไปทำแบบ
ไม่แน่นเลยบอกครู
ไม่ต้องแน่นมากแต่กดลงแน่นๆพอสมควร ไม่ต้องเอาเต็มมากนะครับเอาเกือบเต็ม ไม่ต้องเอาเต็มมากเอาเกือบเต็มขอบปากพอ กดลงประมาณครึ่งหนึ่ง
ประมาณนี้
เกือบเต็มเกือบเต็มแก้วแต่ไม่ล้นแก้วนะอย่าล้นแก้ว
แก้วกูแตกสีเลย
อย่ากดมาก
คนในกรุงเขาทำไงวะ แก้วกู
กดลงไปพอประมาณอย่าให้มัน แน่นมากเดี๋ยวมันแก้วมันจะแตก ไม่ต้องกลัวได้กันทุกคนครับไม่ต้องแย่งกัน
แต่มือ
มาดูวิธีการ หลังจากถ่ายยัง หลังจากเราได้
ลมพัด ตกอยู่กลางดง ตึก
เห็นไหม
ไง
ครอบเสร็จแล้ว
ใจ
พยายาม
มันทำให้
แล้วพยายามอย่าให้มันลงมาต่ำมากดึงถุงขึ้นอีก
บาน
พับถ้าถุงมันใหญ่พับนี้
มันปิดไว้เบา
เสร็จแล้วอย่างนี้
ไปเดิน
เอายืดดู
อยู่กับ
เอายืดมือทำนี้ เห็นไหม
น้องโค้กครับพี่น้อง
นานความ
แล้วก็ปล่อยยืด
อยู่รอ
เสร็จแล้ว แค่นี้
เอ้ยยัง
แค่นี้นะครับ เสร็จแล้วก็ทีนี้ เอาไปเรียงไว้ตรงนี้
ตองคิดฮอด
ตามกูไปใช่ไหม
นา
ไปเสร็จแล้วเรียงไว้เป็นชุด
โอ้นอโชคชะตาพัด พาให้จากไกล ดิ้นรน
แถวตามนี้เลย
เมื่อใดเดสิได้กลับไป
มาดูวิธีการ
เลี้ยว
นะครับ
ป่ายามใดน้ำตา
แบบเสร็จแล้วได้กิ่ง ชาม
ได้ไหมนี่
ครับ
4 บาท
ชามควบแน่นเสร็จแล้วก็จะมาใส่ถุง
ตี
เพื่อควบคุมนะครับการคายน้ำ
คือฮอดเด
ของพืชนะครับโดยใช้
คือ
สวัสดีครับพี่น้อง
ยางรัด
ฮอดบ้าน
ประชาชนนะครับ
โอ้แล้วเวลาเราจะลดน้ำมันจะลดยังไง
คน หัวอยู่
ไม่ต้อง
เฮือน
วะต้องลด
รดน้ำครับ
ซานคำฮอดคำ
ไม่ต้องรดน้ำ
แก๊ปมันมีความชื้นอยู่เลย
อยู่บ่เศร้า
มันจะชื้นได้กี่นาที
จากยามใดน้อ
ต้นไม้ที่ผมเหยียบนะครูมันจะไม่ขึ้น
สิร่ำรวยคือ
นี่เอง
ฝนจะตกแล้วพี่น้อง
เอา
ยอดยอด
พอ
สุดยอดมากครู
เอาปูเลยครับ
ครับพี่ๆครับ
เอาถุงออก
โอ้ย มานี่
เอ้าช่วยกูหน่อยมันโคตรหนักเลย
ฉีกเลยฉีกเลยฉีกถุงออก อย่าให้ดินมันแตกอย่าให้ดินมันแตก
พี่ครับผมมาเข้ากล้องครับพี่ครับ
ค่อยๆฉีกถุงอย่าให้ดินมันแตก
โดยตัน
ช้าช้าช้า
บอกว่าห้ามกินมันแตกใช่ไหมครู
อย่าให้ดินมันแตกเบาดินมันแตกมันจะตาย อย่าให้เอาดึงถุงออกไป
ไม่ กินเหล้าแล้วค่ะ
อ่ะ
ทีนี้ มาปลูกยางนากันนะครับ
ไปเลย
ไปเลยไปเลยกู
จบ
จับอุด
เก็บถุงพลาสติกไปทิ้งด้วย
คนละหนึ่งต้น จีจนจะขาดเลยกู เฮ้ย ต้นโอ้ยตันเจน
วันนี้เรามาปลูกต้นไม้นะครับ คืน ธรรมชาตินะครับสร้างร่มเงาภายในโรงเรียนนะครับ นอกจากมีไม้ผลแล้วก็จะมีไม้ยืนต้นด้วยนะครับ เป็นยางนากับไม้เต็งรังครับ